10 วิธีสังเกตคนมีความสุข ดูได้ไม่ยาก เพราะส่วนมากคนที่มีความสุขมักจะทำกันแบบนี้ 1. คนที่มีความสุขจะไม่อยากรู้เรื่องของคนอื่น เพราะการไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น คือคุณสมบัติพื้นฐานที่ทุกคนควรมี ไม่ต้องไปอยากรู้เรื่องชาวบ้าน ไม่ต้องไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวเขา จัดการเรื่องของตัวเองให้รอดก็พอแล้ว 2. ไม่พูดจาให้ร้ายคนอื่น การพูดถึงคนอื่นในทางเสียหาย มันเป็นสิ่งที่คนมีความสุขเขาจะไม่ทำกัน ถ้าคิดจะพูดก็ต้องพูดแต่สิ่งดีๆ พูดดีก็เป็นศรีแก่ตัว แต่ถ้าพูดมั่วๆ ชีวิตก็จะแย่ลง 3. ไม่ตัดสินใครง่ายๆ ไม่ฟังความข้างเดียว การตัดสินทุกอย่างต้องมีความรอบคอบ ต้องอยู่บนเหตุและผล ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล 4. ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น คนที่มีความสุขใจต้องเปิดกว้าง ไม่อิจฉาคนที่ได้ดีกว่า หัดยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นบ้าง อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว เดี๋ยวชีวิตจะหาความสุขไม่ได้ 5. ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับทุกเรื่อง ไม่เก็บทุกเรื่องมาคิด ไม่แบกทุกอย่างไว้บนไหล่ เรื่องไหนที่ควรปล่อยวางก็ควรปล่อย อย่าเก็บมาคิดจนชีวิตไม่มีความสุข 6. ให้กำลังใจมากกว่าซ้ำเติม คนล้มอย่าข้าม เพราะทุกชีวิตมีวันตกต่ำ อย่าเหยียบย่ำชีวิตคนอื่น แต่ควรให้กำลังใจกันดีกว่า เพราะบางคนเขาก็มีชีวิตอยู่ได้เพราะกำลังใจ 7. ฝึกดูจิตใจของตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ยึดติดกับอดีตที่เคยล้มเหลว ไม่โทษตัวเองกับเรื่องที่ผ่านมา อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปซะ และโฟกัสที่ปัจจุบันให้ดีที่สุด 8. เห็นโลกตามความเป็นจริง คนที่มีความสุขเขาจะเข้าใจโลก ไม่มองแค่ด้านเดียว ทุกอย่างมีสองด้าน มีดำ มีขาว จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่หวัง มันคงไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ 9. ไม่อาลัยกับอดีต และไม่หวาดหวั่นกับอนาคต จงเป็นคนที่ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าเสียใจนาน เพราะการจมอยู่กับสิ่งที่ผิดพลาด มันทำให้เสียเวลาชีวิต และมันทำให้ความสุขที่ควรจะมี มันหายไปกับสิ่งที่ผิดพลาดนั้น 10. ปล่อยวางกับเรื่องราวต่างๆได้เร็ว โดยเฉพาะกับเรื่องที่ทำให้ทุกข์ ไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองเกิดมาเพื่อชดใช้ แต่จงให้คิดว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญ ถ้าเราทำได้ ชีวิตก็จะมีแต่ความสุข เป็นผู้ที่เกิดมาใช้แต่บุญ และเจริญด้วยปัญญา